ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุแก้วฮินดูทรัตนะครับเดี๋ยวนี้เรามาพยากรณ์ผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีพฤษภประจำเดือนมกราคมพุทธศักราช 2566 ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและตอนนี้ท่านสามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตแก้วจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกเลยตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่นะครับนะทุกท่านนะครับนะในช่วงของปีพุทธศักราช 2566 นี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขรวยๆเฮงๆปังๆตลอดทั้งปีเลยนะครับนะเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับชาวราศีพฤษภนะครับก็จะมีดาวประจำตัวนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะครับดาวพระศุกร์เองเนี่ยท่านจะเป็นดาวเจ้าเรือนอยู่2เรือนนะครับในราศีพฤษภเนี่ยเราจะเรียกว่าตนุนะครับตัวเราไปสัมพันธ์อะไรยังไงก็ว่ากันไปนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีตุลเนี่ยเราจะเรียกว่าภพอริ นะอริสำหรับชาวราศีพฤษภนี่คือการพัฒนาตน นะครับเพราะว่าตนุไปไหนอริไปด้วยนั่นก็หมายถึงว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งแล้วค่อนข้างที่จะหัวดี นะครับแล้วก็จะเป็นคนที่ฝึกฝนเรียนรู้เทคนิคต่างๆอะไรได้ดีนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยสัมพันธ์นะครับกับตนุรักษ์นะไปไหนไปด้วยเลยอย่างเงี้ยถือว่าเป็นคนที่เก่งนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะว่าตนุรักของเราจะไปอยู่ในภพไหนเรือนไหนเอาล่ะก็ปรากฏว่านะครับในวันที่1นะครับมกราเลยนะครับดาวพระศุกร์เองก็ย้ายเข้ามังกรและเวลา 6:44 น.นะจะอยู่ตรงนี้ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่24เลยตนุไปอยู่ไหนปรากฏว่าตนุไปอยู่ในภพเขาเรียกว่าสุภะตัวเราเองไปอยู่ในจุดที่มันเจริญนะครับถ้าเกิดแบบเอาแบบ relax เลยนะก็ต้องบอกว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นช่วงที่ ช่วงเดือนมกราเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่มีความสุขนะครับชอบท่องเที่ยวนะครับจะไปต่างจังหวัดก็ได้หรือจะไปต่างประเทศก็ได้นะครับถ้าเรามองในเรื่องของความสบายใจนะครับเพราะว่าตนุไปอยู่ในเรือนสุภะแล้วเขาเรียกว่าอยู่ในจุดที่ดีนะครับสุภะแปลว่าความชำนาญการพิเศษความดีงานคุมอุปถัมภ์ค้ำจุนคนคอยช่วยเหลือนั่นก็หมายความว่าตัวของเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลืออยู่ที่ว่าเราเองเนี่ยจะไปสัมพันธ์เกี่ยวเรื่องอะไรนะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีเดชศรีมนตรีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่แทบจะประเคนให้เราเลยนะครับแต่ถ้าเป็นการกินีก็แสดงว่าเราเองเนี่ยไม่ค่อยอยากจะเข้าหาคนหรือมีคนมาให้เราไปช่วยเหลือเยอะนะครับทำให้เราเองยุ่งยุ่งวุ่นปวดหัวบางครั้งไม่เต็มใจช่วยอ่ะแต่ก็ต้องช่วยอาจจะเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นคนสนิทคนใกล้ชิดเพราะพอเวลาเป็นการกินีเนี่ยนะครับทำให้เราอึดอัดนะทำให้เรามีปัญหาเนาะนะเวลาตนุรักไปอยู่ในเรือนสุภาพเนี่ยโดยทั่วๆไปถือว่าดีนะครับบางคนก็ชอบทำบุญนะครับบางคนก็ชอบ นั่งปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่างพวกสวดมนต์ข้ามปีหรืออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยชาวราศีพฤษภเนี่ยเยอะเลยนะครับเพราะว่าเป็นอิทธิพลของตนุรักษ์ที่อยู่ในเรือนของสุภะเข้ามาพอดีเลยนะครับท่านใด ที่เป็นกาลกินีก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งเพราะในส่วนของดาวเจ้าเรือนอริ นะครับไปอยู่ในเรือนของสุภะ นะถ้าไม่ใช่เป็นกาลกินีเนี่ยเขาเรียกมีการเรียนรู้ศึกษาค้นคว้าทำความเข้าใจนะครับนะกับเนื้องานของเรานะครับกับวิถีชีวิตของเราในลักษณะต่างๆเพื่อให้มีความเจริญก้าวหน้านะครับนะก็จะเป็นในช่วงที่รักความเจริญก้าวหน้านั่นแหละนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็จะกลายเป็นว่าตัวของเราเองเนี่ยนะครับก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นนะครับเกี่ยวในเรื่องของคนอิจฉาริษยาแย่งงานนะครับหักหลังหรือทำให้เราเองเนี่ยมีเรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นเพราะอริไงอริไปอยู่ในเรือนสุภาเนี่ยเขาเรียกอุปสรรคทำให้เราเองไม่สำเร็จก็คือขัดขวางทั้งปวงนะถ้าเป็นกาลกินีอันเนี้ย ระมัดระวังหน่อยก็ให้สังเกตตัวเองนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยราบรื่นติดต่อนู่นนี่นั่นเอาละดาวพระศุกร์ให้คุณลุยเต็มที่นะแต่ถ้าเกิดรู้สึกเฮ้ยติดนี่ก็ติดนู่นก็ติดเอาละรู้แล้วนะครับดาวพระศุกร์เรามีปัญหาแล้วนะทำอะไรยังไงก็อย่าประมาทเท่านั้นเองนะครับนะตอนที่อยู่ในราศีมังกร นะครับ1-8 เข้าโจโลเลิกนะครับเลิกต่อสู้แข่งขัน9-19 เข้าภูมิปโรแห่งเลิกนะครับซึ่งภูมิปโรแห่งเลิกเนี่ยเป็นเลิกแห่งความมั่นคงอันนี้ถือว่าดีนะครับวันที่20ถึงวันที่24เราจะเข้าเทสาตีนะครับก็เป็นเลิกเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวหรือการพบปะผู้คนนะเป็นเลิกคนหมู่มากนะครับวันที่17ถึง19อันนี้ดีเลยนะเข้านวังปู่เอกจะทำอะไรยังไงช่วงนี้ดีคุ้มโทษคุ้มภัยนะครับวันที่20ถึง22เนี่ยเข้านวังพิษสุนัขระวัดระวังนิดนึงนะครับนะช่วงนั้นก็ถ้าเลี่ยงได้ก็ไม่ควรจะทำอะไรยังไงนะครับนะจะช่วยเหลือใครใครมาขอความอนุเคราะห์ช่วงนั้นนะครับไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับเอาละต่อไป นะครับก็จะไปอยู่ในราศีกุมในช่วงของวันที่25จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับเราจะเรียกว่าตนุนะครับไปอยู่ในเรือนของ นะกัมมะนะแล้วได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ก็ต้องบอกว่าหลังจากดาวพระศุกร์ย้ายไปนี่บอกได้เลยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของการงานมีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับมีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวเรื่องของการงานนะอันนี้ยินดีด้วยเลยนะครับถือว่านะครับประสบผลสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยอภิมหาเศรษฐีอภิมหาร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะครับก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับเรื่องงานนะอันนี้ยินดีด้วยนะครับนะอีกภพเรือนหนึ่งอรินะอริกัมมะนะถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็เหมือนเดิม นะครับก็มีการพัฒนาเกี่ยวเรื่องของงานระบบงานนู่นนี่นั่นเข้าไปแก้ไขปัญหาแล้วก็สำเร็จดีเยี่ยมนะแต่ถ้าเป็นกาลกินีก็จะมีปัญหายุ่งยุ่งวุ่นวุ่น นะอันนี้ค่อยๆแก้ไปนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่า ก็ต้องบอกว่านะครับถ้าดาวพระศุกร์เป็นกาลกินีมันจะทำให้เราเองบางครั้งตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะมันก็อาจจะขาดความรอบคอบได้เช่นกันนะครับก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับนะเอาละต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับดาวพระศุกร์เองนะครับตอนที่อยู่ในราศีกุม นะก็ต้องบอกว่าในช่วงของวันที่ 25ถึง29 เข้าเทสาตี นะครับก็เป็นเรื่องของหมูมากนะคนหมู่มากนะครับวันที่30ถึง31เนี่ยถึงจะเข้าฤกษ์ดีเขาเรียกเทวีฤกษ์อันเนี้ยทำอะไรยังไงก็สะดวกสบายก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ดาวพระศุกร์ย้ายเข้าไปเนี่ย นะแจ่มและเรื่องงานดีเยี่ยมนะครับต่อไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระอาทิตย์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอาทิตย์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีสิงห์ เราจะเรียกว่าภพพันธุ นะครับ พันธุก็แปลว่าหลักทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ความอบอุ่นในบ้านความอบอุ่นในครอบครัว นะหรือการก่อร่างสร้างตัวก็ได้นะครับพันธุนะครับแน่นอนนะครับในช่วงของวันที่1ถึงวันที่14นะครับไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะเขาเรียกว่าดาวเจ้าเรือนพันธุเนี่ยตกมรณะ นะ1ถึง14เนี่ยพันธุตกมรณะก็มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาหรือขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานนะครับขัดแย้งเกี่ยวเรื่องของที่ทำงานหรือร้อนร้อนรุ่มรุ่มเกี่ยวเรื่องทีมงานหรือที่บ้านก็ได้นะหรืออาจจะมีความขัดแย้งกับที่บ้านในลักษณะต่างๆทีนี้จะเป็นเรื่องอะไรก็อยู่ที่ว่าในพื้นดวงเราเนี่ยนะครับในราศีธนูเนี่ยในพื้นดวงเดิมเรามีดาวอะไรตั้งรับนะสัมพันธ์ดาวดีสัมพันธ์ดาวเสียหรืออะไรยังไงก็จะเป็นการบอกเหตุว่าเราอาจจะมีปัญหาเรื่องนั้นนะครับก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังไว้แค่นั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่านะครับเวลาพันธุตกมรณะเนี่ยนะครับก็พยายาม เขาเรียกว่าเกรงใจซึ่งกันและกันเนาะนะครับจะพูดจะทำจะคิดหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับต้องให้เกียรติกันนิดนึงไม่ล้ำเส้นก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะส่วนใหญ่จะมีปัญหาเกิดจากความลบหลู่เกียรติกันนะเพราะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเกียรติยศชื่อเสียงไงบางทีไปจี้จุดอ่อนไปจี้ ปมด้อยเขาอะไรประมาณนี้เนี่ยเอาละมีปัญหากันเลยทีเดียวนะให้ระมัดระวังไว้นะครับจะได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละนะครับตอนที่ดาวพระอาทิตย์อยู่ในราศีธนูนะครับ1ถึง11เข้ามหัทธโนแห่งฤกษ์นะครับอันนี้เป็นฤกษ์ที่ดีไม่มีปัญหาอะไรนะครับ12ถึง14เข้าโจโรฤกษ์เป็นฤกษ์ต่อสู้แข่งขันนะครับ8ถึง11เข้านวังปุเอกมหัทธโนนะครับช่วงนี้ถือว่านะครับถ้าจะเคลียร์เคออะไรไงช่วงนี้สามารถทำได้แต่โดยทั่วๆไปก็เลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะครับเอาแบบที่มัน perfect เข้าภพเรือนดีด้วยเข้านวังปุเอกด้วยอันนั้นจะให้คุณมากกว่านะครับต่อไปดาวพระอาทิตย์นะท่านก็จะย้ายเข้าไปอยู่ในราศีมังกรเขาเรียกว่าพันธุนะฮะไปอยู่ในเรือนของสุภะหัวนี้ถือว่าดีงามแล้ว นะครับดีงามและตั้งแต่ดาวพระอาทิตย์ย้ายเข้าไปในวันที่15จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลาตี 4:38นะ15ถึง24เสวยโจโรฤกษ์นะฤกษ์ต่อสู้แข่งขัน25ถึง31เข้าฤกษ์มั่นคงเขาเรียกว่าฤกษ์ภูมิปโลก็ต้องบอกว่าเวลาพันธุไปสู่พระเนี่ยนะครับมีที่มีทางก็มีราคานะติดต่อนู่นนี่นั่นเกี่ยวเรื่องของหลักทรัพย์เกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆมันจะราบรื่นหมดนะมันทำอะไรยังไงมันก็ถือว่าโอเคอิทธิพลของดวงดาวก็จะช่วยส่งผลให้ชาวราศีพฤษภนะครับทำนู่นทำนี่ทำนั่นประสบผลสำเร็จได้โดยง่ายนะครับเพราะว่าพันธุไปอยู่ในเรือนสุภะแล้วอันเนี้ย เขาเรียกว่า หลักทรัพย์หรือการทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ยประสบผลสำเร็จอย่างดีเยี่ยมมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนมีอะไรก็สามารถผ่านพ้นแคล้วคลาดได้หมดนะอันนี้ยินดีด้วยเลยนะครับนะก็ถือว่าโอเค นะครับเอาละนะครับต่อไป นะดาวพระอาทิตย์นะครับ สถิตในราศีมังกรนะถ้าเป็นการกินีนะก็อาจจะเป็นในลักษณะที่เราอาจจะเอาที่เอาทางไปค้ำประกันให้คนอื่น ระมัดระวังเพราะอะไรเพราะพันธุไปสุภะ นะถ้าเป็นการนี่กลายว่าเราเดือดร้อนนะที่เกิดจากคนอื่นมาขอความช่วยเหลืออาจจะให้เราไปค้ำประกันเราไปจำนองจำนานก็พิจารณาดูดีๆแล้วกันนะครับถ้าเราไม่ลำบากไม่เดือดร้อนการช่วยเหลือคนเป็นสิ่งที่ดีนะแต่ถ้าเกิดเราลำบากหรือเดือดร้อนยังไงก็คิดถึงตัวเองคิดถึงครอบครัวไว้สักนิดหนึ่งนะครับก็จะสามารถนะครับผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้เช่นกันนะครับต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ นะเรามาดูดาวพระอังคารกันนิดหนึ่งนะครับดาวพระอังคารเองเนี่ยท่านเป็นดาวเจ้าเรือนนะครับ ในราศีเมษ เราจะเรียกว่าภพวินาศนะครับอีกภพเรือนหนึ่งนะครับในราศีพิจิกเราจะเรียกว่าคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา นะครับถ้าเป็นทักษะที่ดีนะครับไม่มีปัญหาเลยปัตตนิมากุมลัคนาปัตตนิก็แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาแสดงว่าตัวเราเองจะเป็นช่วงที่เนื้อหอมนะครับคนแวะเวียนเข้ามาแสดงว่าเรามีเองตัวเราเองเนี่ยมีศักยภาพในลักษณะต่างๆนะเลยทำให้คนเอง จนทำให้คนเนี่ยแวะเวียนเข้ามาทำธุรกิจธุรกรรมการค้าอะไรยังไงก็ว่ากันไปนะถือว่าดีนะถือว่าดีแต่ว่าการเข้ามาเนี่ยนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเข้ามาในลักษณะอ่อนน้อมถ่อมตนก็ถือว่าดีนะในกรณีที่เป็นทักษะที่ดีนะครับคนเป็นโสดนะครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาหาเยอะแยะนะก็เลือกให้ดีๆพยายามเลือกคนที่นะครับไม่มีพันธสัญญาจะดีกว่าเพราะถ้ามีพันธสัญญานะครับดาวเจ้าเรือนวินาศจะมาทันที นะครับเขาเรียกว่าวินาศนะครับกุมลัคนาที่มีสาเหตุนะมาจากคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับถ้าเกิดเราไปทำเรื่องอะไรยังไงก็สุดแท้แต่นะครับมันก็จะเกิดเรื่องขึ้นมานะที่มันมีสาเหตุมาจากคู่สัญญาในลักษณะต่างๆเพราะว่าวินาศมากุมรักไง วินาศกุมรักแล้วมีสาเหตุมาจากคู่สัญญานะถ้าเราไม่ไปล้ำเส้นใครไม่ไปยุ่งเรื่องของคนอื่นก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะก็จะออกในเรือนอาคารเยอะกว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปล้ำเส้นหรือไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเนี่ยมาเลยวินาศวินาศเป็นยังไงวินาศคำว่าวินาศเนี่ยให้นึกสภาพนี้นะ เราอยู่ชายทะเล วันดีคืนดีก็ สร้างปราสาททรายกันขึ้นมาเลยแหมทำใกล้จะเสร็จแล้วไม่รู้ขึ้นมาจากไหนพัดหายไปในพริบตาเลย นะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยแหละเขาเรียกว่าวินาศนะครับนะเวลาเจออะไรแจ็คพอตเนี่ยเวลาเจอแล้วมันจะเจอเยอะนะวินาศเนี่ยป้องกันไม่ค่อยได้ นะครับเพราะเป็นอะไรที่เราไม่คาดคิดไม่คาดฝันส่วนใหญ่ก็จะเกิดพวกภัยพิบัติต่างๆนะพวกน้ำท่วมพวกฝนตกพวกดินถล่มพวกอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าวินาศมันจะแก้ไขอะไรไม่ค่อยได้นะครับทีเนี้ยเรารู้สาเหตุแล้วนะครับถ้าเราไปยุ่งเรื่องของคนอื่นนู่นนี่นั่นก็อาจจะทำความยุ่งลำบากมาให้เราได้เช่นกันนะครับดาวพระอังคารที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับ1ถึง12นะเดินถอยหลังอยู่นะครับก็ไม่ค่อยจะสู้ดีนะครับส่งผลในเรื่องของความล่าช้านะครับ13ถึง15เดินปกติดีละนะครับวันที่16ถอยหลังอีกวันหนึ่งวันที่17ถึง31ก็เดินปกติละนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเอาละต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อ เรามาดูดาวพระพุธกันนิดนึงนะก็ต้องบอกว่าเรื่องของการเงินการทองสำหรับชาวราศีพฤษภต้องนะครับระมัดระวังนิดนึงนะและยิ่งช่วงเทศกาลด้วยนะครับจะหยิบจะจ่ายจะใช้อะไรยังไงต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับเพราะเหตุผลเนี่ยมันจะเกิดมาจากความ เอาแต่ใจนะอยากได้ต้องได้เพราะอะไรเพราะปุตตะตกมรณะเนี่ย ปุตตะก็แปลว่าความคึกคะนองและท่านอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่ตรงนี้ถึงสิ้นเดือนเลย นะครับไม่ได้ไปไหนเลยทีนี้ปุตตะตกมรณะแปลว่าความคึกคะนองอยากลองอยากเสี่ยงหรือทำบางสิ่งบางอย่างไม่คิดหน้าไม่คิดหลังนะเลยส่งผลให้การเงินการทองมีปัญหา นะกระดุมพระตกมรณะ กระดุมพระแปลว่ารายได้การเงินการทอง มรณะก็แปลว่าความเศร้าโศกเสียใจก็แสดงว่าเงินน่ะติดติดขัดขัดนะครับหมดไปกับอะไรก็ไม่รู้นะครับบางทีอาจจะหมดไปกับเรื่องของการกินการเที่ยวการดื่มแต่ไม่เป็นไรหรอกนะครับช่วงเทศกาลมันก็ต้องมีกันบ้างนะโบนัสก็บางคนก็ได้อยู่เนาะก็สามารถที่ตรงนี้ได้แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับเวลาดาวเจ้าเรือนมรณะนะครับก็เตือนได้แค่ว่าจะใช้อะไรยังไงคิดให้รอบคอบนิดนึงนะครับแค่นั้นเองนะครับส่วนในเรื่องของปุตตะมรณะก็ความคึกคะนองนะหรือบางคนเนี่ย มีลูกน้องและตัวเองต้องออกไปต่างจังหวัดยังไงก็ต้อง เช็คให้ดีๆเรื่องยอดเอาเลยนะเอาให้มันเป๊ะๆนะเอาแบบตรงมาตรงไปให้ละเอียดหน่อยเกี่ยวในเรื่องของการเช็คสต็อกการคุมสินค้าในลักษณะต่างๆนะมันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าปุตตะมรณะเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ลูกน้องทำให้ปวดหัวเนี่ยประมาณนี้ละกันนะครับนะเอาละนะครับตอนที่ดาวพระพุธเองเนี่ยท่านอยู่ในเรือนของมรณะระวังเรื่องของเอกสารสัญญาด้วยนะครับ1ถึง8เดินถอยหลังไม่ค่อยจะสู้ดีส่งผลในเรื่องของความล่าช้า9ถึง31โอเคหน่อยเดินปกตินะจุดที่ต้องระมัดระวังจะเป็นในวันที่3ถึงวันที่17เราจะเข้านวังพิษนาคนะครับ21ถึง23เข้านวังปุเอกทำอะไรยังไงช่วงนี้ถือว่าให้คุณอยู่นะครับแต่ให้คุณในเรือนมรณะก็ไม่ค่อยจะโสภาเท่าไหร่นะรอเอาแบบเข้าพบดีนวางดีดีกว่านะครับต่อไปนะครับเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพฤหัสบดีนะครับแน่นอนท่านเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะในราศีธนูนะครับอีกภพเรือนเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแน่นอนลาภะเป็นเกษตรอันนี้ดีอยู่แล้วไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองใช้ความรู้ความสามารถความชำนาญการนะส่วนใหญ่จะเป็นพวกงาน limited นะที่แบบ มันต้องรอคิวอ่ะต่อให้มีเงินมากขนาดไหนมันก็ต้องรอคิวเพราะว่าเวลาคนที่มีดาวพฤหัสเนี่ยเป็นลาภะเนี่ยเขาเรียกว่าจะได้งานที่มีคุณภาพ นะเราถ้าเป็นเราเนี่ยก็ลงทุนน้อยได้กำไรมากนะจิบสินค้าที่ราคาไม่เท่าไหร่แต่สามารถแปลเป็นเงินเป็นทองได้มหาศาลและนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสที่เป็นโยกหลังนะครับส่งผลให้นะครับโดดเด่นในเรื่องของการหารายได้ ในลักษณะต่างๆช่องทางในการหาเงินหาทองในลักษณะต่างๆในมุมดีนี่ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดในมุมเสียเป็นกาลกินีอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะดาวเจ้าเรือนมรณะจะเป็นสถิตอยู่ในเรือนลาภะนะครับเขาเรียกมรณะลาภะบางครั้งก็จะลงทุนหรือทำอะไรมันอาจจะขาดทุนนะครับหรืออาจจะลุ้นแล้วแบบแหมตุ้มตุ้มป่อมต่อมนะในลักษณะต่างๆนะก็ต้องดูว่ามีดาวอะไรตั้งรับให้คุณให้โทษยังไงทักษะเป็นยังไงก็จะเป็นการบอกเฉพาะนะครับว่า มันจะเกิดเรื่องดีหรือไม่ดีนะแต่แน่ๆนะที่เราเห็นอยู่ก็คือว่าดาวเจ้าเรือนลาภะเนี่ยโดดเด่นแล้วนะครับส่วนมรณะอันเนี้ย ก็ <laughs> มรณะลาภะแปลว่ารักษาทรัพย์ไม่อยู่นะครับนะแบบเบาๆเลยนะรักษาทรัพย์ไม่อยู่บางครั้งจะเดินทางอะไรไปไหนยังไงก็ให้ระมัดระวังผู้มิจฉาชีพในลักษณะต่างๆด้วยนะครับนะเพราะว่ามรณะลาภะเนี่ยมันสามารถออกได้หลายอย่างนะก็เป็นจุดที่เราต้องระมัดระวังถ้าเป็นกาลกินีนะแต่ถ้าไม่ได้เป็นกาลกินีก็ไม่เป็นไร นะครับก็แสดงผลในเรือนลาภะเยอะหน่อยนะเอาละนะครับดาวพฤหัสบดีที่อยู่ในราศีนะครับมีตอนนี้ยังคงเสวยฤกษ์ดีเขาเรียกว่าเสมอราชาฤกษ์เลยนะเป็นฤกษ์ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาได้มาเองก็ต้องบอกว่านะครับชาวราศีพฤษภเนี่ยนะครับมีความรู้ความสามารถมากเนี่ยเขาเรียกว่ากินยาวเลยนะมีคนไว้วางใจในฝีมือไง นะเวลาได้อะไรมันก็ได้แบบยาวๆไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะครับเอาละต่อไปเรามาดูกันต่อนะเรามาดูดาวพระเสาร์กันนิดหนึ่งนะครับดาวพระเสาร์เองท่านเป็นดาวเจ้าเรือนในราศีมังกรอันนี้คือปังปุริเยเลยตัวนี้บทบาทสำคัญเลยที่ส่งผลให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยสำเร็จในหลายๆอย่างในช่วงนี้นะครับคนที่มีดาวเจ้าเรือนสุภาพเป็นเกษตรเนี่ยแปลว่าเราได้รับโอกาสต่างๆเข้ามาอยู่ที่ว่าตัวเราเองเนี่ยจะมีศักยภาพยังไงบ้างนะครับนะให้ตัวเราเองเนี่ยนะครับตอบโจทย์กับสิ่งที่เขาต้องการนะถ้าเราตอบโจทย์ได้เราก็สามารถที่จะประสบผลสำเร็จเพราะคำว่าสุภาพเป็นเกษตรเนี่ยความหมายเนี่ยนะครับมันแปลว่าตัวเราเองเนี่ย นะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลืออยู่เนืองๆและไปกุมกับดาวพระอาทิตย์ที่เป็นคู่ธาตุมาจากภพดีมาจากฤดูเดือนพันธุนะดูจากตรงนี้นะชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่ ผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูพร้อมที่จะสนับสนุนโครงการโปรเจกต์นู่นนี่นั่นอะไรของเราไปสารพัดนะอันนี้ก็นะครับยินดีด้วยนะครับดาวพระเสาร์เดินดีนะแต่ว่าก็อย่างว่านะครับ ถ้าดาวพระเสาร์ปีนี้เป็นการเล็กนี้ออกจะแรงนิดนึงนะครับเพราะว่าบังเอิญดาวพระเสาร์เนี่ยท่านติดนวางพิษตั้งแต่วันที่4จนถึงสิ้นเดือนเลยนะอันนี้ไม่ค่อยจะสุขภาเท่าไหร่นะครับมันก็จะเกิดเรื่องยุ่งๆในลักษณะต่างๆยังไงก็จะทำอะไรยังไงต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับก็จะได้ไม่มีปัญหานะครับนะแล้วยิ่งการเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ยังไงต้องมีการวางแผนนะไม่ใช่ว่าโอ้โห inner เต็มเลยอยากเข้าก็เข้าอยากคิดอะไรยังไงไม่ได้นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวช้านานอึดอดทนนะเวลาเราจะทำนู่นทำนี่เราต้องมีแผนการตลาดต้องมีการร่างเรื่องร่างอะไรก็ว่ากันไปมันจะได้ไม่มีปัญหานะครับต่อไปดาวพระราหูนะดาวพระราหูแน่นอนนะครับดาวเจริญกรรมะตกวินาศ นะคือกรรมะวินาศมันเบื่อเนี่ย มันเบื่องานมันเซ็งงานอ่ะมันเบื่อวิถีชีวิตนู่นนี่นั่นอะไรมันก็ว่ากันไป นะมันเซ็งอ่ะเอาออกอาการเซ็งแล้วกันนะให้เรารู้ว่าที่เราเป็นอย่างนี้รู้สึกหดหู่ก็มันเป็นเพราะอย่างนี้แหละนะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนกัมมะมันวินาศเท่านั้นเองแต่ทีเนี้ยท่านอยู่ตรงนี้18 เดือน นะแล้วเราพยากรณ์ภาพรวมเนี่ยนะครับบางคนก็อาจจะเพิ่งเซ็งเดือนนี้แต่บางคนเนี่ยเซ็งไปแล้วนะตั้งเข้าใหม่ๆนะเซ็งมาแล้วเพราะว่าองศาโดนก็เซ็งทันทีนะทีเนี้ยอยู่ทั้งหมด30องศาเนี่ยถ้าองศาโดนกันตรงไหนอะไรยังไงก็จะเกิดเรื่องช่วงนั้นแหละนะครับแน่นอนตามความหมายคือกัมมะนะครับไปอยู่ในเรือนของวินาศเนี่ยอันนี้มันไม่ค่อยจะโอเคไม่ค่อยจะโสภาอยู่ละนะครับก็เป็นจุดที่ต้องระมัดระวังรอบด้านนะครับแล้วก็ยังมีดาวมฤตยูไปกระทุ้งอีกหนึ่งหากเนี่ยนะครับนะครับมันก็อาจจะยุ่งยุ่งวุ่นแต่เวลาดาวเจ้าเรือนกัมมะไปวินาศเนี่ยทำงานต่างถิ่นแดนไกลดีนะหรือทำงานเกี่ยวเรื่องของลับๆซ่อนเร้น นะหรือลักษณะการวางแผนนู่นนี่นั่นอันนี้ดีนะครับนะเอาละต่อไปนะครับดาวพระเกตนะ ดาวพระเกตเองนะครับท่านเป็นดาวเจ้าเรือนใน คือพระเกตเนี่ย ท่านไม่มีบ้านเป็นของตัวเองนะ ท่านจะตามเจ้าเรือนไปปรากฏว่าท่านตามพระอังคารไปในวันที่1จนถึงวันที่24นะครับก็จะโดดเด่นเกี่ยวเรื่องของคู่ค้าคู่สวนคู่สัญญานู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะถ้าเรารู้สึกว่าเอ้ยให้คุณก็ดีลงานอะไรได้แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันทำแม่งทำแม่งเนี่ยต้องถอยให้เป็น นะครับเพราะเราไม่รู้ว่าไทยท่านใดมีทักษะเป็นอะไรยังไงนะก็รวมๆว่าถ้าเป็นกาลกินีก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ นะครับแต่ถ้าเป็นทักษะอื่นก็ถือว่าให้คุณนะแต่แน่นอนตามความหมายดาวพระเกตเล็งลัคนาเขาเรียกวุ่นวายเรื่องคู่ นะครับหรือระแวงเรื่องคู่นะครับหรือจินตนาการเรื่องคู่นะครับนะออกแนวประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นท่านก็จะย้ายเข้าไปในราศีตุลในวันที่25จนถึงสิ้นเดือนเลยเวลา 22:46 น.แม่เวลาดาวพระเกตตกอริเนี่ยมันเป็นเรื่องของข้อกรรมนะครับก็หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระขออโหสิกรรมบ่อยๆนะมีโอกาสก็ท่องคาถามหาเมตตาใหญ่บ่อยๆหน่อยนะอันนี้39นาทีมันก็นานไปเนาะนะเราก็อาจจะแผ่เมตตาในใจนะครับเนี่ยนะแค่นั้นเองนะเวลามีอะไรก็แผ่เมตตาในใจแล้วก็ขอให้อโหสิกรรมซึ่งกันและกันก็จะไม่มีปัญหา นะครับเพราะว่าดาวค่อนข้างที่จะเล็งกันไม่ค่อยจะโอเคนะดาวอยู่ในเรือนอริก็จริงเล็งราหูเล็งมฤตยูอันนี้มันไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตามดาวพระศุกร์ไปพอตามดาวพระศุกร์ไปพระศุกร์ดันตก นะ วินาศด้วยนะครับบางครั้งมันก็อาจจะมีปัญหายุ่งๆวุ่นๆได้เช่นกันนะยังไงก็ระมัดระวังไว้นิดหนึ่งนะหากุศลนะครับให้กับตัวเองก็จะได้ไม่มีปัญหาหนักก็จะได้กลายเป็นเบาในลักษณะต่างๆนะครับเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมหากผมผิดพลาดการใดยังไงต้องกราบขอขมาอภัยด้วยท่านใดถูกอกถูกใจขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและท่านใดถูกใจมากเป็นพิเศษก็สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณสนับสนุนช่องของอาจารย์เกตุเก้าจะเลี้ยงน้ำชากาแฟก็แล้วแต่สะดวกและตามรหัสพร้อมเพย์ข้างล่างอาจารย์ก็จะมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งก็ขอให้ปีใหม่นี้ในพุทธศักราช 2565 FC หรือผู้ที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามาชมช่องผมก็ขอให้โชคดีมีความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนารวยๆเฮงๆปังๆครับผมเกตุเก้าฮินดูทลอดสวัสดีครั บ ครับผมอาจารย์เกตุเก้าฮินดูทารอตเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงแล้วนั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ 30 วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยววันนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ชอบหรือสนใจเกี่ยวรูปภาพมงคลนะครับไปเสริมฮวงจุ้ยหรือรูปภาพไปตกแต่งบ้านในลักษณะต่างๆเนาะก็จะมีร้านต้นทองแกลเลอรี่นะครับที่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับนะขอบพระคุณมากๆครับ ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตเก้าฮินดูทารอตนะครับเดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับนะตัวผมเองนะครับเป็นคนที่ไว้ผมยาวมาตั้งแต่ปี 50 จนถึงปัจจุบัน 64 ก็ล่อไป 14 ปีแต่ปัญหาของอาจารย์เนี่ยผมร่วงทุกวันนะหน้าของอาจารย์เนี่ยนะครับข้างหน้าของอาจารย์เนี่ยนะล้านแล้วด้านข้างก็ล้านแล้วนะครับอาจารย์ก็ค่อนข้างที่จะกังวลเรื่องนี้พอสมควรทีนี้อาจารย์ไปเห็นพี่เขยของอาจารย์จากคนที่เป็นคนหัวล้านอยู่ดีๆนี่ผมขึ้นมาดกดำสวยงามนะอาจารย์ก็โอ้โห ก็เลยถามเขานะครับว่าเป็นอะไรยังไงเขาก็เลยแนะนำนะครับยี่ห้อนี้มาอาจารย์ก็เลยลองเอาไปใช้ดูก็ปรากฏว่าได้ผลจริงผมของอาจารย์เนี่ยก็เริ่มจะขึ้นนะเพราะอาจารย์เพิ่งเริ่มใช้นะครับนะแต่ทีนี้ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อที่แบบโหของปลอมเนี่ยนะเยอะมากอาจารย์ก็เลยนะ เข้าไปที่ศูนย์เลยไปถามเลยนะว่ามันเป็นยังไงเขาก็บอกเลยว่านะครับยี่ห้อนี้นะครับนะมีของปลอมเยอะนะครับนะถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อผ่านศูนย์จะดีกว่านะครับแล้วราคาศูนย์เนี่ยจะมีแค่2ราคาคือราคาสมาชิกกับราคาขายปลีก660นะครับนะอาจารย์ก็เลยตัดสินใจสมัครสมาชิกเลยเพื่อต้องการของแท้นะครับนะก็ สันนิษฐานได้เลยถ้าราคาต่ำกว่า660นะครับก็แปลว่ามีโอกาสเป็นของปลอมสูงนะครับนะท่านใดสนใจก็สามารถนะครับสั่งผ่านอาจารย์ได้นะครับนะตามเบอร์ 080 901 5959 นะครับนะเอาละยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมเกต้าฮินดูทารอตสวัสดีครับ